การบวชของพวกเรานี่ ถ้าเรามีทัศนคติในการบวชที่ถูกต้องว่า เราเนี่ยบวชมาเพื่อขัดเกลา บวชมาเพื่อที่จะลดละ บวชเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ ในส่วนที่เราจะทำประโยชน์ได้เราก็ทำประโยชน์ตนก็ทำประโยชน์คนอื่นก็ทำ ประโยชน์ทางโลกช่วยได้ก็ช่วย แต่ว่าประโยชน์ที่สำคัญคือประโยชน์ทางธรรม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ต้องปลุกใจตนเองให้มากๆเลย ผมเรียกว่ายิ่งมีคนว่ามีคนตำหนิหรือว่าคนไม่ศรัทธาคนด่าคนอะไร ความรู้สึกเราบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบท้อถอยหรือว่า เกิดความรู้สึกเหมือนกับเราแบบ ถูกคนเขาแบบไม่ให้ความเคารพ เหมือนกับเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขาดูถูกเขาตำหนิเขาว่า สารพัดละคน แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามองเอาแบบเป็นแรงเป็นพลัง ยิ่งใครว่าใครตำหนิ ยิ่งใครแบบดูถูกเรา ว่าเราเป็นพระพระอาจจะไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราเนี่ยเราจะเป็นผู้พิสูจน์ เราเนี่ยเราจะเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ได้หวังว่าให้ใครมาศรัทธา แต่หวังว่าเราจะขัดเกลาตนเอง ให้ตนเองสามารถลดละ ความโลภความเห็นแก่ตัวความโกรธความไม่พออกพอใจความหลงความยึดมั่นถือมั่น ในการมีในการเป็นของเราให้ลดให้เบาให้น้อยที่สุด